สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนตุลาคมปี 2564 ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนตุลาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าเปลี่ยนระบบการทำงาน เปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนวิธีการในการหาเงิน เป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องใช้ความคิด ใช้ปัญญา ใช้องค์ความรู้ต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เรียกได้ว่าศักยภาพของชาวลัคนาราศีธนูจะได้ก่อเกิดขึ้นในเดือนนี้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูจะมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ บางคนนะคะมีอาชีพหลายช่องทาง มีรายได้หลายช่องทาง ซึ่งแต่ละช่องทางก็สามารถที่จะทำเงินทำทองให้คุณได้ด้วย ไม่มากก็น้อยประมาณนี้นะ อยากจะบอกเลยว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเก่าๆจะเอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีธนูส่งผลดีกับคุณในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับใครที่ต้องการจะสร้างบุญกุศลเพิ่ม ทำบุญทำทานเพิ่ม สวดมนต์เพิ่ม เพื่อรับสิ่งดีๆ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองได้เลยนะคะ รวมถึงชาวลัคนาราศีธนูคะ ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณคือดาวพระพฤหัสได้โคจรไปอยู่ในเรือนการเงิน ไปเจอกันกับดาวเจ้าเรือนการเงิน ถือว่าจิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณจะมุ่งมา่ปรารถนาในเรื่องของการหาเงินการ ในการหาทองอย่างมากเลยนะคะและมันก็มีเกณฑ์สำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะเงินเงินทองทองจากที่เคยยากจากที่เคยติดขัดนะคะก็จะมีเกณฑ์คล่องตัวมากยิ่งขึ้นใครที่ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองจากที่หมุนเงินไม่ค่อยคล่องนะคะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้การค้าการขายมันคึกคักมากยิ่งขึ้นมีเงินหมุนเข้ามีเงินหมุนออกสลับกันไปนะคะทำให้กิจการงานของคุณมันมีความโฟลว์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะรวมถึงชาวลัคนาราศีธนูอาจจะได้มีเรื่องเก่าๆงานเก่าๆนะคะในช่วงนี้อาจจะได้มีการไปเคลียร์ของเก่าอะไรที่มันค้างคาอะไรที่มันเป็นงานเก่าอะไรที่มันต้องแก้ไขคุณอาจจะได้มีส่วนในการจัดการตรงนั้นให้มันเรียบร้อยค่ะส่งผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูและงานของคุณในช่วงนี้จะสามารถสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงให้กับคุณนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อท่านใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ทางไกลนะคะหรืองานเกี่ยวกับวิชาการการค้าการขายแพทย์พยาบาลต่างๆจะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆในสายงานของคุณนะคะจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะและชาวลัคนาราศีธนูนะคะจะได้เอาใจความรู้สึกนึกคิดไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบางคนได้วางแผนออมเงินบางคนวางแผนลงทุนในหุ้นบางคนวางแผนลงทุนในกองทุนบางคนนะคะวางแผนที่จะทำประกันชีวิตเพื่อเป็นการวางแผนอนาคตให้กับตัวเองและครอบครัวก็ว่ากันไปนะคะคือมันเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะที่คุณจะได้มีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนั่นเองนะคะ และไม่พอเท่านั้นรายได้ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะอย่างที่สมัยบอกไปว่ามาจากหลายๆทางนั้นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะอาจจะเป็นหนึ่งในหลายๆทางของคุณก็เป็นไปได้นะถือว่าดวงดีดวงเฮงทีเดียวค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้นะคะหรืออาจจะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินจากคนรักคู่รักได้เงินจากทางไกลนะคะมีคนเอาเงินมาใช้หนี้คุณได้เงินจากคนต่างถิ่นได้เงินจากการเดินทางหรือว่าอาจจะเป็นการของการตั้งใจทำงานแล้วได้เงินจากการค้าการขายนะคะยิ่งขยันมากก็ยิ่งได้เงินมากตามในเดือนนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่จะรวบรวมพลังฮึดสู้ขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีธนูก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นค่อนข้างมากค่ะโดยมากแล้วจะหมดไปกับเรื่องของภายในบ้านอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่มันสูงมากขึ้นหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมรถนะคะหรือซ่อมแซมบ้านประตูหน้าต่างพังกระจกแตกนะคะท่อน้ำประปาหรือว่าแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมีการพังหรือชำรุดคุณก็ได้นำไปซ่อมแซมเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีไอเดีย สมองความคิดของคุณจะโลดแล่นนะคะ และมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ร่วมหุ้น หรือทำอะไรกับคนรักคู่รักนั่นเองค่ะคำว่าทำอะไรในตรงนี้อาจจะเป็นกิจกรรมที่คุณจะได้ไปเรียนรู้อะไรบางอย่างพร้อมกับคนรักคู่รัก หรือไปเรียนรู้อะไรบางอย่างพร้อมกับเพื่อนของคุณ ไปกันเป็นคู่ไปกันเป็นทีม ไปกันเป็นกลุ่มค่ะ อาจจะได้มีการเพิ่มเติมองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเอง อาจจะได้มีการลงทุนอะไรมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เกณฑ์นี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยนะ และกิจการใดที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง เกี่ยวข้องกับของสวยของงาม หรือเกี่ยวข้องกับอาหาร จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนั้นในเดือนตุลาคมนี้ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะพบเจอญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีกิจกรรมที่จะต้องพบปะเจอญาติพี่น้อง เป็นกิจกรรมรวมญาติหรือทำบุญร่วมกันประมาณนี้ค่ะ หรือว่ามีการนัดคุยเพื่อเจรจาบางเรื่องบางราวให้มันลงตัว ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และอย่างที่สมัยบอกไปว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุน หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีม การเจอญาติพี่น้องในครั้งนี้อาจจะก่อเกิดไอเดียใหม่ๆอะไรให้กับคุณ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีปัญหาเก่า ปัญหาคาราคาซังนะคะ หรือว่ามีคู่กรณีต่างๆ ในเดือนนี้จะไกล่เกลี่ยได้ค่ะ จะมีคนมาเป็นคนกลางมาคอยช่วยไกล่เกลี่ยให้กับคุณ เจรจาให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะ ซึ่งผลการเจรจาก็ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจทั้งสองฝ่ายยินยอม แล้วก็โอเคในส่วนตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นการคุยกันได้อย่างลงตัวค่ะ รวมถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากบุตรจากบริวารนะ อาจจะเป็นความภาคภูมิใจในตัวบุตรหลานของคุณ หรือบริวารพนักงานนำข่าวดีเรื่องงานมาให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะฟ้าเปิดของคุณค่ะ เป็นจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัย เกื้อกูลดวงชะตาคุณดีมากๆเลยนะคะ หมั่นทำบุญทำทานนะ ชาวลัคนาราศีธนู สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในเดือนตุลาคมนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน อารมณ์หงุดหงิดง่าย เวลามีการจ่ายเงินหรือว่าต้องทำอะไรที่มันต้องใช้เงินเนี่ย คุณจะหงุดหงิดแล้วอารมณ์โมโหร้อนค่อนข้างเร็วนะสำหรับชาวธนูก็พยายามประคับประคองควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ และระมัดระวังการถูกเลื่อนนัดนะคะ บางคนบอกว่าจะเอาเงินมาจ่ายคุณสิ้นเดือนนี้ หรือว่าจะเอาเงินมาจ่ายคุณอาทิตย์หน้า ให้ทำใจเผื่อไว้ด้วยนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามนัด อาจจะไม่เป็นไปตามคำพูด มีคนผิดนัด มีคนผิดสัญญากับคุณนั่นเองค่ะ ในเดือนนี้จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความเคร่งเครียดนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการหาเงินมากจนเกินไป คิดมากเกินไปจนทำให้เกิดภาวะเครียดนอนไม่หลับนะคะหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนู ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ